ก็เป็นบุญอันสูงสุดเรียกว่าภาวนามัย บุญที่เกิดจาก การเจริญภาวนา ส่วน การบำเพ็ญทานนั้นอยู่ที่บ้านทุกท่านก็คงเคยทำมาหมดแล้ว ดังนั้นจากนี้ไป ชีวิตของทุกท่าน ก็จะได้ชื่อว่าเป็นผู้สร้างบุญ ครบถ้วน ทั้งทานศีลภาวนา ดังนั้นการที่เรามีโอกาสได้สร้างบุญให้ครบถ้วนนั้น มิได้สร้างให้กับใคร สร้างให้กับตัวเอง อยู่ในโลกนี้การที่ได้ไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนารักษาศีล ก็เป็นการชำระกายชำระวาจา ชำระจิตใจของทุกท่าน ให้สะอาดผ่องใสขึ้น รู้วิธี ที่จะควบคุมจิตใจของตัวเองให้มากยิ่งยิ่งขึ้นไป แต่ก่อนนั้นเมื่อไม่เคยไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนา จิตใจก็ฟุ้งซ่าน วุ่นวาย แต่เมื่อรู้อุบายแล้ว เมื่อกลับไปถึงบ้าน มีโอกาสก็ได้ฝึกไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนา ก็เป็นอุบายที่จะใช้ ชำระจิตใจของตน ควบคุมจิตใจของตน อีกประการหนึ่งบุญกุศลที่ท่านได้สร้างได้ทำกันในครั้งนี้ ไม่ใช่บุญกุศลที่น้อยนิด เป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ อยู่ในโลกนี้ก็เป็นคนมีบุญ จากโลกนี้ไป ในเบื้องหน้า ก็สามารถที่จะนำติดตามตนไปในภพหน้าชาติหน้า เป็นต้นทุนเป็นเสบียงบุญแก่ตนได้ การที่ทุกท่านได้มาถือศีลบวชเนกขัมมจารินี จึงเป็นการสร้างบุญบารมีให้กับตัวเอง มิได้สร้างให้กับใครอื่น อีกประการหนึ่ง การที่ทุกท่าน ได้เข้ามาบวชเนกขัมมจารินีนั้น เป็นสิ่งที่หาได้ยาก คนไทย มีจำนวนมาก ต่างตั้งหน้าตั้งตาที่จะฉลอง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ บางคนก็ตั้งโต๊ะกินเลี้ยงกัน ทั้งดื่มสุราเมรัยร้องรำทำเพลง สิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ได้ก่อให้เกิดกุศลอันใด และบางคนนั้น เมื่อดื่มสุราเมรัยเมาไม้แล้ว ก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตไป ลองคิดดู คนที่ประสบอุบัติเหตุขณะที่ ดื่มสุราเมรัย ลองคิดดูว่าเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกของคนคนนั้น จะเป็นเช่นไร คติภพของเขาจะเป็นเช่นไร องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้ว่า คนที่มากไปด้วยโมหะหรือขาดสตินั้น ก็ย่อมจะไปบังเกิดเป็นสัตว์ เดรัจฉาน หรือ คนที่ดื่มสุรามึนเมานั้น ก็ย่อมจะไปสู่นรก ดังนั้นคติเบื้องหน้าของคนเหล่านั้น ไม่มีอะไรที่จะเป็นสุคติเลย มีแต่ทุกขติ ดังนั้นการที่ทุกท่าน ได้มีกุศลจิต มีจิตใจที่เป็นบุญกุศล ได้สละความเพลิดเพลินทางโลก เข้ามาถือศีลบวชเนกขัมมจารินี จึงนับว่าเป็นสิ่งที่ดีงาม เป็นการสร้างบุญกุศลให้เกิดมีแก่ตน แต่ทั้งนี้และทั้งนั้น ก็ขอฝาก กับทุกท่านไว้ว่า <coughs> การที่เราเข้ามาถือศีลในครั้งนี้ มาพักอยู่ที่วัด ก็อาจจะ ไม่ได้รับความสะดวกสบาย เหมือนกับอยู่ที่บ้าน การยืน การเดิน การนั่ง การนอน การรับประทานอาหารเป็นต้น ก็อาจจะไม่อิสระหรือไม่สะดวกเหมือนกับการอยู่ที่บ้าน แม้กระทั่งการอาบน้ำเข้าห้องน้ำเป็นต้น ก็จะต้องมีการรอกัน ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอาจจะไม่สะดวก แต่ว่า หากมีสติแล้วมองอีกในแง่มุมหนึ่ง ก็จะได้รู้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ล้วนแต่เป็นแนวทางให้เราท่าน ได้สร้างบารมี เป็นบททดสอบทางจิตใจของท่าน เมื่อเรามา ถือศีลเนกขัมมจารินีแล้ว การรับประทานอาหาร ไม่อร่อยไม่ถูกใจ ก็คิดเสียว่า เป็นการทดสอบบารมี ทดสอบขันติบารมี เมื่อเรามีสติแล้วก็คิดว่าโอ้อาหารที่เรารับประทานนี้ ก็เพื่อที่ยังอัตภาพร่างกายให้เป็นไป บรรเทาความหิวกระหายระได้ คิดเช่นนี้ก็เป็นคนมีสติ และสามารถที่จะฝึกจิตใจของตัวเองให้สูงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งได้ การที่ท่าน นอนพักผ่อนรวมกันแล้ว ก็อาจจะมีสิ่งมารบกวนจิตใจทำให้เกิดความหงุดหงิด ก็ให้มีสติคิดซะว่า นี้ เป็นการทดสอบบารมี เป็นการฝึกให้เรา มีขันติความอดทน และมีสติรู้จักเท่าทันอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น หรือทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ได้รับความสะดวกนั้น เป็นการทดสอบบารมีของทุกท่านทั้งสิ้น หากมีสติ ระลึกนึกได้แล้วว่าอันนี้ก็เป็นการทดสอบ อันนี้ก็เป็นการทดสอบ ทดสอบขันติบารมี ทดสอบสติของเราว่าจะรู้เท่าทันกิเลสที่เกิดขึ้นไหม เมื่อคิดเช่นนี้ได้แล้ว ก็จะทำให้มีความสุข รู้จักปล่อยวาง เป็นการฝึกตัวเองอย่าง ยอด